ลายมัจจุราชจนกับดุกดางสามชาย ลายมัจจุราชจนกับดุกดางสามชาย ลายมัจจุราชกับนี่คือลายมัจจุราชก้องนายกันไฟบานวัวตะรุ่นถาช้างครับ ลายมัจจุราช ดุกดางสามชายกับนี่คือดุกดางสามชาย ดุกดางสามชายก้องในบ่าวถุงกึ่งนัง ไล่เป็นร่องกับไล่เป็นร่อง
เบอร์ดำเบอร์ดำเบอร์ดำ เอาเบอร์ดำเบอร์ดำ
นี่
ได้
ขึ้นไปอย่างขึ้น
เบอร์ดำเบอร์ดำเบอร์ดำ8 ต่อ
ไอ้ดำเยี่ยมไอ้ดำเยี่ยม ขึ้นกับไอ้ดำพยายามขึ้นบน
ลุนไป
ขึ้น กอดบน ไอ้ไล่จีไป นี่
ต่อมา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 
ไอ้ดำเยี่ยมไอ้ดำเยี่ยม เรียกร้องไอ้ไล่ก็อัดเข้าไป ไอ้ไล่ นี่ พาแล้วนาทีกว่ากับพาแล้วนาทีกว่าขึ้นที่ตัวต่อหรือตัวรองวันนี้ตัวรองไม่ขึ้นที่ ไอ้ไล่เป็นร่องไอ้ไล่เป็นร่อง โอ้ยบนไงดำโอ้ยบนตะนัดลูกตะนัด
เลยว่าเบอร์อะไรนี่คนต่างนี่
นี่ปลายยอด ไอ้ดำแดง ดำปลายยอดไปแรงแรง ไอ้ลายก็ยังมัดยังมุดเข้ามา นี่อยู่บน ป้าไปป้าไป นี่ ป้าไปป้าไปป้าไป นี่ปลายยอด ตรงเจ็บกับตรงเจ็บ ควายดำตรงเจ็บ นี่กดไป ลายก็ยังสู้ก็ลายก็ยังสู้
ร้อยตัวเดียว มาเลยตอนนี้เลย แล้ว ไปแล้วหมด อยากก็พนักงานเสียเปรียบ
เขาออกลูกจากข้อหน้ากี้คลาดไปดำนี้มันแน่กับไหว แต่ถ้าลูกทุ่งมันเนี่ยดำได้เปรียบ นี่ จะมัดกันไปมัดกันมาวันนี้ไอ้ลายก็ยังมีสิทธิ์ ลายก็ยังมีสิทธิ์
ฮัลโหลฮะ
นี่
ฮัลโหลฮะ ฮัลโหลฮะ
รอบพันไปดู รอบพัน 5,000
ไอ้ดำกดไปไอ้ดำกดไปไอ้ลายพามา ไอ้ลายอยู่หลังเรือมายึด
การถูกฟันหล่นอยู่บน
ลงไป ลงไปลงไป
นี่
ลงไป
ลาเลย เหนียวแตกเลย
นี่
ฮัลโหลฮัลโหล ลงไป ลงไป
นี่
ลงไป
ไม่ต้องตุ้งได้โยเบิร์ด
ลงไป
ไอ้ลูกพ่อไม่ต้อง
ไปแล้ว5 นาทีกว่าไปแล้ว5 นาทีกว่า นี่ลูกทุ่งกับลูกทุ่งตรงหน้า กระแทกหน้า
หัวตั้งตัวเดียวนั่นแหละเดียว เจ๊น้อง เนี่ย
เจ๊ลองเจ๊
ปัดเดียวเอาครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แมว ลายแมวกับลายแมว7 นาที7 นาที ลายมัจจุราชกับลายมัจจุราชเสียไม้เดียวแต่ว่าก็ไอ้นูกไอ้ครับ ได้ไม้เดียวตัวนี้หนานะครับตัวดำนี่หนา
มันไปก้าว เออก้าวไปก้าวไป
มันจมแต่คอน
ไม่ต่อว่า
เออจะก้าวกับต่อดิ
อันนี้มันเป็น
ดุกดังสามใจกับดุกดังสามใจเป็นควายพิชิตพันท้องแท่นท้องกับ ดุกดังสามใจเป็นควายชนะลายมัจจุราช
คนเล่นเหมือนคนไม่เล่น
ก็ชนะนะครับชนะครับ ดุกดังสามใจครับดุกดังสามใจเป็นควายชนะครับ